สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพบกับช่องอาตี้ พากินพาแดกครับ มื้อนี้ได้กุ้งย่างชีสครับ แต่ว่าชีสทันได้เบิร์นครับ ขอขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมนำ ผู้ติดตามผมได้ 500 แล้วครับ ซอยดันแหน่เด้อ ซอยดันขึ้นไปอีกนะครับ ขอยอดวิวหลายๆ แหน่ อันนี้มันร่อยหรอ <laughs> ขอเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ขอเพิ่มขึ้นอีกหน่อยครับ อย่าลืมนะครับพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งให้นำด้วยนะครับ ทั้งผู้ติดตามใหม่กับผู้ติดตามเก่าครับ ซอยนะครับ ซอยเบิ่งผมแหน่เด้อครับ มาเบิร์นบาดนี้ ขอใช้ไฟเด้อมื้อนี้ กลิ่นหอมๆ ครับ เบิร์น กุ้งตัวใหญ่ๆ ครับ มันเยิ้มๆ เลยครับ มันหลายๆ มาซิมนะครับ มาซิม มาซิม ผักมาเป็นสวนคือเก่าครับ หลังจากที่ผมบ่ได้ถ่ายวิดีโอมาหลายมื้อก็คิดฮอดกันอยู่บ่ครับ หรือจั่งใด สู้ต่อไปครับ ถึงยอดวิวเราจะน้อย เราก็บ่ได้เสียใจดอกครับ เราเฮ็ดไปเพื่อความสุขครับ ชีสได้ที่แล้ว มาลองเบิ่ง โอ้ย ลืมเบิ่ง ลืม ขอข้าวน้อยค่ะแม่ แต่แม่บ่ฆ่าเด้อครับ อ้าย กุ้งตัวใหญ่ๆ เป้งๆ ครับ เนื้อหลายๆ แน่นๆ ครับ เนื้อแน่นๆ เลย แซ่บครับ แซ่บ ขาดอย่างเดียวบ่มีวาซาบิ แนวผมมัก เฮาบ่เน้นกุ้งครับ เน้นผัก สุดมันเลย ชีสนะครับ ชีสกับมันกุ้ง อิหยังที่สุดขนาดนี้ โอ้ย แซ่บบ่มีคำบรรยายเลยครับ แซ่บ แซ่บ มีเอฟซีผู้หนึ่งเพิ่นบอกว่า ผักนั่นกินให้มันตาแซ่บกว่านั้นแหน่ หยิบทีละเส้นอยู่หั่น แต่ป้อมเลยคำใหญ่ๆ จนล้นปาก เบิ่งครับ เบิ่ง มันเหนียวเข้าถ้วยเลยครับ มันเหนียวเข้าถ้วยเอาเลย แซ่บ ผมอาจจะบ่ค่อยได้เว้าเด้อครับ เพราะว่าผมเว้าบ่ค่อยเก่ง แต่ก็พยายามเว้าอยู่ครับ เว้าคือเก่าล่ะครับ เว้ากับพ่อแม่พี่น้องคือเก่าล่ะ บางเทื่อท่องสคริปต์มาอย่างดีครับ แต่ฮอดยามเว้า เว้าอีหลีลืม โอ้ย กุ้งสดๆ ครับ ครับ พี่น้องก็อยากเบิ่งผม ก็ผมลงในหลายช่องทางนะครับ TikTok ก็มี ชื่อเดียวกันนี่นะครับ อยู่ในเฟซบุ๊กก็มีครับ อยู่ในเรีล ชื่ออารมณ์ ศิลารักษ์ครับ ชื่อนั้นทันได้ตั้งเป็นชื่อช่องนะครับ มันเป็นเฟซบุ๊กส่วนตัวครับ คือทางที่ดีผมว่าเบิ่งในยูทูบเนี่ยดีที่สุดครับ เบิ่งตัวนี้ครับ เบิ่งตัวนี้ โอ้ ชีสเน้นๆ แต่ละคำนี่บ่มีผิดหวังครับ แซ่บ แซ่บแฮง แซ่บแฮง สงสัยผมไปย่างโดนครับ มันมันแตก มันก็แตกคือเก่าครับ เนื้อหลายๆ ครับ เด้ง อีกคำหนึ่งครับ อีกคำหนึ่งสุดท้าย เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้หมอลำสิได้หันหัวลงฮ้านแล้วเด้อครับ คลิปนี้ EP นี้บ่มีหยังมากมายครับ อย่าลืมนะครับ ทั้งผู้ติดตามใหม่กับผู้ติดตามเก่าก็ซอยเบิ่งแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ EP นี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ